สวัสดีครับผม นี่นี่พามาชมรถไถครับ คูโบต้า แอล สามหกครับผม นี่ครับ รุ่นใหม่ครับ คานยกมันครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณัฐพล ดั้มซิ่งครับผม นี่พามายกมันครับเปิดฤดูกาลแล้วครับผม ได้ไปแล้วรถหนึ่งครับไปเทแล้วรถหนึ่งครับนี่รถที่สองครับผม บ่ฮอด เอาอึ๊บ ที่เชียงรายครับผม รถไถยกมันครับผม วันนี้ไม่ได้แบกแล้วครับ ใช้รถไถยกครับ นี่ เปิดฤดูกาลครับเปิดฤดูกาลเปิดฤดูกาลครับขุดมันครับขุดมัน นี่ครับเทแล้วครับเทแล้ว นี่ครับ โอ้ได้ครึ่งรถแล้วครับได้ครึ่งรถแล้ว โอ้ได้แผลเลยครับได้แผลแล้ว เริ่มเข้าฤดูกาลขุดมันแล้วครับผม อันนี้นะราคาบาทแปดสิบครับผม เออ อาจจะ ปีนี้ราคาถูกลงครับปีนี้ ถูกมากครับปีนี้ นี่ครับ เชือกดึงครับดึงอ่าเรียบร้อย แจ๋ว ดู แอล สามหก ครับ แอล สามหก คูโบต้า แอล สามหก ครับ นี่ หัวมันกำลังดีครับ ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก น่าจะใช้หกล้อครับ ร้อยสิบแรงครับ ยี่ห้ออะไรครับอีซูซู อิลูลูครับอีลูลู โตโยต้า ใช้โตโยต้าครับ นี่ครับหัวมันครับโอ้โห เอาครับนี่ โอ้หัวกำลังดีครับ หัวใหญ่ครับหัวใหญ่ นี่ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ นะครับย้อนแสงนิดนึงครับ อ้าวเท อืม เรียบร้อย ยอด มีตะขอเกี่ยวครับเป็นตะขอเกี่ยว
โอ้มันบริยัดแล้ว เต็มแล้ว
เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบลงอีก <laughs> เหยียบลงอีก
เหยียบอยู่ นั่นสิพ่อสี่ตันตัวนี้
อืมเหยียบลงอีก
จะเป็นไหนสี่ตันเลย เดี๋ยวคัดถ่ายกัน
เอาพามาใส่บัดนี้ โอ้ขึ้นสูงได้ครับขึ้นสูงได้ เนี่ยโอ้ สบายครับไม่ต้องแบกแล้ว ไม่ต้องแบกให้เหนื่อยแล้วครับ
แล้วสองตันแล้วทั้งรถเนี่ย
สองตันแล้วครับสองตันแล้ว
นี่น้ำหนัก
มันหนักบ่ หนักอยู่มันบ่
หนักนี่
มันหนักครับมันหนักดีครับ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ครับ <laughs> โอ้โห หัวงามสุดยอดเลย
ทำต้องแกงกันเลยด้วยล่ะ
ครับโอ้ แป้งดีครับแป้งดี สุดอู้ แป้งดีครับแป้งดี
มันหยาบๆเลย
แป้งดีครับแป้งดี มันเชียงรายครับ โอ้ ไปเดินหน้าครับเดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีกเดินหน้าไปอีก ครับ เราเอามันออกครับเราจะขุดดินขายครับผม จะเป็นบ่อดินแล้วครับ จะเป็นบ่อดินแล้วครับ โอ้หัวมันดีครับหัวมันดี อี พี หนึ่งครับ อี พี หนึ่ง นี่ หอมมันดีครับโอ้แป้งดีมากเลยครับ สุดยอดเลยแป้งดีครับ หากดูก็ได้ครับเนี่ย แป้งดีครับแป้งดีอืม โอ้แป้งดีครับแป้งดี ราคาเตะถูกมากเลยครับ บาทแปดสิบครับที่เชียงรายครับ โอ้ จะได้ต้นทุนไหมครับเนี่ยโอ้นี่ก็เอาไม่หมดครับ บาทแปดสิบครับ ถูกมากครับ ปีนี้ ปีก่อนก็สองบาทแปดสิบครับปีนี้โอ้โหลดไปตั้งบาทหนึ่งครับ เสียดายมากครับ เสียดายมากครับ ขอบคุณครับผม